สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Lucky Home Samrong TV นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้านะคะ มาชมการประมูลนะคะที่โซนหนึ่งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับสินค้าที่เรานำมาประมูลนะคะ เริ่มประมูลนะคะที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็บิดครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าแต่ก่อนอื่นนะคะ จะประกาศกฎก่อนนะคะ สินค้านะคะจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ลูกค้าต้องบิดที่ สองร้อย หรือว่า สามร้อย ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการจะบิดนะคะ ลูกค้าต้องยกป้ายนะคะ เพื่อการมองเห็นนะคะ
แล้วก็ทางร้านเรามีขนส่งนะคะสิบกิโลแรกห้าร้อยนะคะกิโลต่อไปยี่สิบห้าบาทนะคะแล้วก็ลูกค้า มีหนึ่งสิทธิ์นะคะแลกซื้อข้าวสามกล่องนะคะ
ใครสนใจไหมคะ สองร้อยค่ะ
สองร้อยนับครั้งที่หนึ่งค่ะ สองร้อยนับครั้งที่สองค่ะสามร้อยบาทเบอร์สามค่ะ สามร้อยนับครั้งที่หนึ่งค่ะ สามร้อยนับครั้งที่สองค่ะ สี่ร้อย
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยนับครั้งที่หนึ่งค่ะ สี่ร้อยนับครั้งที่สอง สี่ร้อยบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์เจ็ดนะคะ ขอบคุณค่ะ
สี่พันห้านับครั้งที่หนึ่ง สี่พันห้านับครั้งที่สอง สี่พันห้านับครั้งที่สามค่ะ พันเก้านับครั้งที่หนึ่งค่ะ พันเก้านับครั้งที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์สิบเจ็ดนะคะ ขอบคุณค่ะ
สองพันหนึ่งนับครั้งที่หนึ่ง สองพันหนึ่งนับครั้งที่สอง สองพันหนึ่งร้อยนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์สามนะคะ ขอบคุณค่ะ
พันหกนับครั้งที่หนึ่ง พันหกนับครั้งที่สอง หนึ่งพันหกนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
สองพันนับครั้งที่หนึ่ง สองพันนับครั้งที่สอง สองพันบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์สิบสองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปชมบรรยากาศด้านในของการประมูลกันได้เลยค่ะ
Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra, y la cosa suena ra.
สำหรับลูกค้านะคะที่ลงทะเบียนประมูลกับร้านเราในวันนี้นะคะ ก็จะได้รับคูปองนะคะ ส่วนลดอาหารนะคะ ในราคา สาม เซตนะคะ เซตละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะเลือกอะไรก็ได้นะคะ สองอย่างนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการรับน้ำดื่มฟรีนะคะ สามารถถ่ายรูปนะคะ กับพิธีกรสาวสวยของร้านเรานะคะ แล้วก็เช็คอินในหน้าเฟซของคุณลูกค้านะคะ ก็รับไปเลยนะคะ น้ำดื่มฟรี แล้ววันนี้นะคะ ร้านของเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ น้ำส้มนะคะ ปกติเราขาย สิบห้า บาทนะคะ วันนี้ขายเพียง สิบ บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่ลูกค้าประมูลได้นะคะ ที่ร้านนะคะมีบริการขนส่งลูกค้านะคะศูนย์ถึงสิบ กิโลแรกนะคะ ห้าร้อย บาทนะคะ กิโลถัดไปกิโลละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นตู้ที่ลูกค้าปิดประมูลได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ปิดประมูลที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าโอ้โห งานสวยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจะร่วมประมูลนะคะ ทางร้านจะมีการจัดประมูลทุกๆวันศุกร์นะคะ ตู้ใบนี้นะคะ ปิดประมูลนะคะที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ อันนี้จะเป็นงานกระจกนะคะ ลูกค้า คือสินค้านะคะ ไม่ได้ชำรุดเลย อันนี้เราเอามาประมูลนะคะ เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็บิดครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า คุ้มมากค่ะ ตู้ใบนี้นะคะ ปิดประมูลที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท ตู้ใบนี้นะคะ ได้สามบานเลยนะคะ ลูกค้า เปิดได้สามบานแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ปิดประมูลแค่ สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ถูกมากนะคะ นี่นะคะ ด้านในนะคะ เป็นงานแบบงานใหม่เลยนะคะ ลูกค้า มาพบกับการประมูลรอบบ่ายได้เลยนะคะ
แปดร้อยครั้งที่หนึ่งค่ะ
เก้าร้อยค่ะหนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพันครั้งที่หนึ่งค่ะ
พันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งครั้งที่หนึ่งค่ะ
พันสองค่ะ
พันสองครั้งที่หนึ่งค่ะ
พันสามค่ะ
พันสามครั้งที่หนึ่งค่ะ
พันสี่ค่ะ
พันสี่ครั้งที่หนึ่งค่ะ
พันห้าค่ะ
พันห้าครั้งที่หนึ่งค่ะพันห้าครั้งที่สองค่ะ
พันหกพันเจ็ดค่ะพันแปดค่ะพันเก้าค่ะ
พันเก้าครั้งที่หนึ่งค่ะพันเก้าค่ะ
สองพันค่ะสองพันหนึ่งค่ะ
สองพันหนึ่งครั้งที่หนึ่งค่ะ
สองพันสองค่ะ
สองพันสองครั้งที่หนึ่งค่ะ
สองพันสามค่ะ
สองพันสามครั้งที่หนึ่งค่ะ
สองพันสี่
สองพันสี่ครั้งที่หนึ่งค่ะสองพันสี่ครั้งที่สองค่ะ สองพันสี่ร้อยบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์แปดได้นะคะ
สองพันหนึ่งครั้งที่หนึ่งค่ะ สองพันหนึ่งครั้งที่สองค่ะสองพันหนึ่งร้อยบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์แปดได้ไปค่ะ
สองพันหกนับครั้งที่หนึ่งค่ะ สองพันหกนับครั้งที่สองค่ะสองพันหกร้อยบาทนับครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอ เก้าได้ไปค่ะ
สามพันแปดนะครั้งที่หนึ่งค่ะสามพันแปดนะครั้งที่สองค่ะสามพันแปดร้อยบาทนะครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์ยี่สิบได้ไปค่ะ สามพันแปดร้อยบาท
สี่พันนะครั้งที่หนึ่งค่ะสี่พันนะครั้งที่สองค่ะ
สี่พันนับครั้งที่สามค่ะ เบอร์ยี่สิบได้ไปค่ะ สี่พันบาท
ขอบคุณค่ะสองพันสองนะครั้งที่หนึ่งค่ะสองพันสองนะครั้งที่สองค่ะสองพันสองร้อยบาทนะครั้งที่สามค่ะ
ลูกค้าเบอร์เก้านะคะ สองพันสองร้อยบาท
สินค้าด้านหลังของเรานะคะ เป็นสินค้าที่ลูกค้าประมูลได้ในวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจะร่วมประมูลกับเรานะคะ
สองร้อยค่ะ
ทางร้านจะมีการจัดประมูลทุกๆวันศุกร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะ
สามร้อยค่ะสี่ร้อยค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สี่ร้อยนะครั้งที่หนึ่งค่ะ
ห้าร้อยค่ะ